สวัสดีนะคะ วันนี้แอดมินอยากจะพูดถึงสองหนุ่มโสดในฝันของหลายๆคนค่ะสองหนุ่มโสดในฝันนี้นะคะ ถ้ารวมกันเนี่ยเราสามารถเรียกว่า ดับเบิล Tim ได้นะคะ นั่นก็คือคุณไอ Tim หรือว่าไอติมค่ะ กับคุณ Tim พิธานะคะ วันนี้ค่ะคุณ Tim พิธาเนี่ยเขาได้โพสต์ ไอ จี นะคะ ระบุว่าไอติมกับผมพริษฐ์กับพิธา มีอะไรคล้ายกันมากเราไม่เคยบลีฟงานกันเกิน ห้า นาที อาจจะเพราะได้รับการฝึกจากที่เริ่มทำงานเอกชนคล้ายๆกัน วงเล็บไอติมเริ่มงานอยู่ที่ at McKinsey Co ผมเริ่มที่ at บี ซี จี คิดเหมือนกัน สื่อสารเหมือนกัน มองตารู้ใจ ข้อดีมีมากมาย ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียว เขาชอบบอกผมว่า อายุเราต่างกันรอบนึงเลยนะพี่ วงเล็บ สิบสอง ปี นะคะ สรุปจะปิดสวิตช์ สาม พี สาม ที อะไร พักนี้ยังมีอีกหลาย ที หลาย พี จริงๆคงมี A ถึง Z เพราะพรรคนี้ไม่ยึดติดกับบุคคล แต่เป็นผู้คนและการเดินทาง แฮชแท็ก ก้าวต่อไป ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน แอดมินขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ กรณี สาม พี เนี่ยจะหมายถึง พิธานะคะ พันนิกา และก็เพียบุตรค่ะ ส่วน สาม ที นะคะ ก็อ้างอิงถึงคุณต๋อมนะคะ ก็คือคุณชัยธวัชนะคะ แล้วก็คุณ Tim Tim พิธาค่ะ แล้วก็คุณธรธนาธรนะคะ สำหรับคุณไอติมค่ะ เมื่อสำเร็จการศึกษาปริญญาโทนะคะ เขาต้องการทำงานการเมืองในเมืองไทยค่ะ แต่ขณะนั้นประเทศไทยของเรานะคะ อยู่ภายใต้การปกครองของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะ หรือว่าคสช.ค่ะ เขาจึงตัดสินใจเข้าทำงานให้กับบริษัทนะคะ McKinsey and Company นะคะ เป็นที่ปรึกษานะคะ ทำให้ตอนนั้นเนี่ยคุณไอติมนะคะ ได้มีโอกาสไปทำงานหลายประเทศค่ะ แล้วก็ได้ช่วยคิดนโยบายแก้ปัญหาต่างๆนะคะ เช่นการรณรงค์ให้คนขึ้นรถเมล์นะคะ หรือนโยบายการท่องเที่ยวค่ะ จึงทำให้เขาฉุกคิดขึ้นมาค่ะ ว่าเอ๊ะทำไมเราจะไม่กลับมาช่วยพัฒนาประเทศนะคะ ส่วนคุณพิธานะคะ พอเรียนจบเนี่ยเขาส่งใบสมัครไปมากกว่า ห้าสิบ ใบนะคะ ก่อนจะได้รับการตอบรับจากบริษัท บี ซี จี ค่ะ หรือว่า Boston Consulting Group นะคะ ในตำแหน่งที่ปรึกษาธุรกิจนะคะ เมื่อเข้าสู่วงการที่ปรึกษาธุรกิจแน่นอนค่ะ การแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะ เพื่อนร่วมงานเนี่ยล้วนจบมาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกค่ะ คุณพิธาต้องทำงานอย่างหนักมากนะคะ ถือว่านำเสนองานให้โดดเด่นค่ะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใหญ่ให้เห็นถึงศักยภาพของตนเองนะคะ เขามองว่าทักษะสำคัญในการทำงานที่ทุกคนควรมีเนี่ยก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ analytical skill นะคะ แล้วก็การสื่อสารนะคะ communication skill ค่ะ เป้าหมายในอีกสิบปีข้างหน้านะ คุณพิธาก็เคยกล่าวค่ะ ว่าคือการเป็นเลขาธิการสหประชาชาติคนแรกของประเทศไทยค่ะ คุณพิธาถือว่าเขาวางเป้าหมายชีวิตชัดเจนนะคะ แอดมินว่าทั้งการเป็นเลขาธิการสหประชาชาตินะคะ และก็การเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะ จนถึงบั้นปลายชีวิตที่ต้องการกลับไปสู่ชนบทเรียบง่ายนะคะ เลือกทางเดินที่เราเชื่อค่ะ เลือกทางเดินที่เขาคิดว่าเขาเชื่อนะคะ แล้วก็เดินหน้าทำตามความฝันค่ะ เหมือนที่เขาเคยตั้งปณิธานไว้นะคะ ว่าจะเข้าสู่แวดวงการเมืองค่ะ จนสุดท้ายคุณพิธาเนี่ยเขาก็สามารถทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองนะคะ เรากลับมาพูดถึงปัจจุบันนะคะ สรุปเรื่องราวอัปเดตของพรรคก้าวไกลกันนิดนึงนะคะ
ให้เร็วที่สุด
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับให้กับหัวหน้าพรรคคนใหม่ เลขาธิการพรรคคนใหม่ แล้วก็โฆษกพรรคคนใหม่ด้วย ผมยินดีที่จะสนับสนุนการทำงานของแกนนำพรรคชุดใหม่อย่างเต็มที่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเพียงชั่วคราว แต่ผมก็คิดว่าบริบทสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ผมก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน โดยที่ จะใช้เวลานี้นะครับในการลงพื้นที่นอกสภาให้เยอะมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ หรือว่าการพบปะกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากต่างประเทศหลาย ๆ ที่นะครับ แล้วก็รอเวลาที่จะกลับเข้ามาในสภาแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคยเชื่อมั่นในตัวผมในตัวพรรคก้าวไกลนะครับ เชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลเหมือนเดิม เพราะก็ยังคิดว่าเรายังทำงานกันเป็นทีม ไม่ว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนเก้าอี้อะไรกันยังไง แต่ผมคิดว่าความเข้มข้นของเนื้อหาในการทำงานก็ยังเหมือนเดิมแน่นอน ก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจแล้วก็เดินไปกับพวกเราครับ แล้วก็พบกันวันพรุ่งนี้นะครับที่ที่สนามดินแดง ยี่สิบสี่ กันยายน
ก้าวไกลค่ะ เขาได้ตั้งคุณพิธานะคะ เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ ขับเคลื่อนนอกสภานะคะ คู่ขนานในสภากับคุณชัยธวัชค่ะ คุณชัยธวัชคุณต่ำนะคะ ถือว่าได้เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่นะคะ รับหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านค่ะ คุณชัยธวัชนะคะ ได้กล่าวค่ะ หลังได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่นะคะ ในภาพรวมเนี่ยการปรับทัพครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นเพียงการปรับทัพชั่วคราวค่ะ เนื่องจากเหตุจำเป็นทางการเมืองนะคะเหตุจำเป็นค่ะทางกฎหมายนะคะ ที่ทำให้คุณพิธาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลนะคะ ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้ค่ะ โดยตนและก็คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะคะ ยินดีจะลงจากตำแหน่งนะคะ เมื่อคุณพิธาเนี่ยสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่สสในสภาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ การปรับทัพชั่วคราวครั้งนี้นะคะพรรคได้ตัดสินใจดังนี้นะคะ สามารถสรุปง่ายๆสองข้อนะคะ คือหนึ่งเน้นสลับบทบาทของแต่ละคนภายในกรรมการบริหารพรรคชุดเดิมเป็นหลักค่ะ โดยมีการขยับคุณชัยธวัชตุลาธนนะคะ จากเดิมเป็นเลขาธิการพรรคนะคะ มาเป็นหัวหน้าพรรคที่จะรับบทผู้นำฝ่ายค้านนะคะ แล้วก็ขยับคุณอภิชาติสิริสุนทรค่ะ จากเดิมเป็นกรรมการบริหารสัดส่วนอื่นนะคะ มาเป็นเลขาธิการพรรคแทนนะคะ ข้อสองนะคะ แต่งตั้งคณะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ เพื่อรับผิดชอบการทำงานเชิงรุกในการขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลง และก็นโยบายร่วมกันกับประชาชนนอกสภานะคะ ซึ่งนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะประธานที่ปรึกษาค่ะสำหรับอนาคตของคุณหมออ๋องปฏิพัฒน์นะคะ สันติพาดาค่ะ รองประธานสภาและก็สสพรรคก้าวไกลนะคะคุณชัยธวัชก็ชี้แจงว่าพรรคเข้าใจดีค่ะถึงข้อจำกัดจากรัฐธรรมนูญนะคะที่ทำให้พรรคเนี่ยไม่สามารถมีสมาชิกที่ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านและก็รองประธานสภาในเวลาเดียวกันนะคะดังนั้นพรรคเนี่ยตัดสินใจเลือกตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านนะคะซึ่งมีความสำคัญต่อการกำหนดทิศทางของฝ่ายค้านในการเมืองในระบบรัฐสภาค่ะทางกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนี่ยจึงต้องเร่งหารือกับคุณปฏิพัฒน์นะคะว่าจะตัดสินใจอย่างไรต่อไปในอนาคตนะคะคาดว่าจะได้ข้อสรุปค่ะภายในสัปดาห์หน้านะคะการปรับทัพของพรรคก้าวไกลค่ะถือว่าเป็นการปรับชั่วคราวนะคะหากคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยพ้นข้อกล่าวหาถือหุ้นสื่อนะคะแล้วก็สามารถกลับมาทำหน้าที่สสได้เนี่ยก็จะปรับอีกครั้งค่ะเพื่อให้คุณพิธามาเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านได้นะคะโดยขณะนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพรรคค่ะ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะคะหรือว่ากลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยเขารับรู้นะคะถึงความนิยมของพรรคส้มนะคะและก็มีโอกาสที่จะชนะเลือกตั้งท่วมท้นในครั้งต่อๆไปได้ค่ะดังนั้นการออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จึงมีความสำคัญมากนะคะและก็จะมีกลไกอะไรบ้างนะคะที่สามารถปิดกั้นค่ะไม่ให้พรรคก้าวไกลถึงฝันได้นะคะก็สามารถคิดกันไปได้นะคะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยอาจจะเกิดนะคะเรียกว่าอุบัติการถอนรากถอนโคนก้าวไกลไประหว่างทางด้วยนะคะเพื่อให้พ้นสารระบบการเมืองได้ค่ะเหมือนที่มีเสียงวิเคราะห์ว่าการตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตของคุณพนิกานะคะที่แอดมินทำในคลิปที่แล้วค่ะอดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่นะคะคือสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะสังเกตได้จากกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะคะก้าวไกลเนี่ยจะไม่ใส่ชื่อแกนนำคนสำคัญไว้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณสิริกัญญาตันสกุลนะคะคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะคะหรือคุณรังสิมันโรมนะคะเพื่อป้องกันค่ะการโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองหากก้าวไกลถูกยุบนะคะหากคาดเดาไปไกลกว่านั้นนะคะพรรคก้าวไกลเนี่ยน่าจะเตรียมตั้งคณะทำงานพรรคส้มชุดที่สี่เอาไว้แล้วนะคะเพื่อรองรับเรื่องราวสมมุติที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะซึ่งเป็นการวิเคราะห์นะคะเพราะเราจะไม่ทราบอนาคตนะคะสรุปก็คือคุณต๋อมชัยธวัชนะคะอาจจะมีโอกาสโดนไล่บี้ไม่ต่างจากคุณ Tim พิธานะคะหรือว่าถูกลบออกจากกระดานการเมืองแบบเดียวกับคุณธนาธรก็ได้ค่ะเพื่อให้ภารกิจการปิดสวิตช์ สาม พี สาม ที เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะอย่างที่แอดมินเคยบอกนะคะต่อให้เด็ดช่อนะคะก็ยังเหลือโคนค่ะต่อให้ถอนรากถอนโคนก็ยังเหลือเมล็ดพันธุ์นะคะอุดมการณ์ของพรรคส้มเนี่ยเป็นแบบตายสิบเกิดแสนนะคะหรือเป็นดอกหญ้าที่ถูกกระทืบแค่ไหนก็ยังงอกงามได้ในวันหนึ่งค่ะสู้ต่อไปนะคะก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินค่ะ